สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพามาทำแบบฝึกหัดนะคะ หนึ่งจุดสาม เนาะ หนึ่งจุดสาม ข้อที่สองใหญ่ ซึ่งจะเหลืออีกสี่ข้อย่อยนะคะ ที่ครูยังไม่ได้อัดเพิ่มเติมเนาะ ก็ไปดูเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแก้อสมการนะคะทุกคน ก็จะมีเทคนิคเนาะ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มันเป็นเศษส่วนอันดับแรกเลยเทคนิคเนี่ยก็คือต้องทำให้ตัวส่วนมันหายไป ซึ่งจะเห็นว่าอสมการเนี้ยค่ะ มีตัวส่วนแค่ตัวเดียว ดังนั้นต้องการทำให้มันหายไปหนูต้องคูณสี่นะคะ คูณสี่ตัวเนี้ยเข้าไปทั้งหมดของอสมการเลย ทั้งสองข้างของอสมการเลยนะคะ ครูก็ขอเขียนเลยแล้วกันนะคะ ว่าคูณสี่ตลอดอสมการ นี่อสมการนะคะ เราก็จะได้นะคะ ถ้าเราคูณสี่แบบนี้เนาะ ก็จะเป็น x บวกหนึ่ง ทั้งหมดหารด้วยสี่แบบนี้นะคะ มันคูณสี่เข้าไปแบบนี้ คูณสี่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็คูณสี่เข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปดลบ สองเอ็กซ์ เนาะ อ่า ทีนี้พอคูณเข้าไปแล้วจะเห็นว่าฝั่งซ้ายสามารถตัดกันได้เลยแบบนี้ใช่ปะ สี่ตัดสี่ได้เลย เราก็เหลือแต่ x บวกหนึ่งนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับตรงนี้เราต้องกระจายเข้าไปนะคะ กระจายเข้าไปคูณนะคะ สี่ไปคูณกับแปดนะคะ ก็เป็น สามสิบสองนะคะสองนะคะ ก็สี่นะคะ ไปคูณกับสองลบ สองเอ็กซ์ นี่มองเป็นก้อนเลยก็ได้ สี่ไปคูณกับลบ สองเอ็กซ์ ก็เป็นลบ แปดเอ็กซ์ นะคะทุกคน ทีนี้เทคนิคต่อมา ถ้าในกรณีที่เฮ้ย x มันอยู่คนละข้าง เราต้องย้ายมาหากันก่อนนะคะ จาก x ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ย้ายมาหาเพื่อนเลยจากลบนะคะ ย้ายข้ามฝั่งก็เป็นอะไรคะ บวกนะคะ ก็จะเป็นบวก แปดเอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบสอง อยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้นะคะ ตัวเลขมาหาตัวเลขจากบวกหนึ่งก็ย้ายมาเป็นลบหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้รวมกันก็เป็น เก้าเอ็กซ์ นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเอ็ด ดังนั้นครูต้องการหา x เนาะ ครูก็ย้ายเลยค่ะ ย้ายเก้าไปทำอะไรคะ มันคูณอยู่นะคะ ก็ใช้วิธีลัดเลย ก็ย้ายเก้าไปหาร อ่า ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ เพราะเก้าเป็นจำนวนบวกเนาะ ก็จบแล้วนะคะ สำหรับข้อที่เจ็ด ตอบ x นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเอ็ด ส่วนเก้านะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่แปดได้เลย ข้อที่แปดจะเห็นว่าอสมการอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ทุกคน อันดับแรกต้องทำให้ส่วนหายไปนะคะ ก็คือ อ่า ในที่นี้มันมีส่วนทั้งหมดสองตัว ดังนั้นเราต้องหาคอรนอค่ะของสามกับหกเนาะ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สอง หกนะคะ ดังนั้นคอรนอของมันก็คือสามคูณหนึ่งคูณสองนะคะ ก็ได้ทั้งหมดหกนะคะทุกคน อ่า พอได้หกแล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ คูณหกเข้าไปเลยค่ะทุกคน คูณหกนะคะ ตลอดอสมการนี่อสมการเราก็คูณไปเลยค่ะหกคูณอ่ะก้อนก้อนนี้เราอาจจะละเครื่องหมายการคูณไว้ก็ได้นะคะ ก็เป็นสองส่วนสามคูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนี่นะคะ ก้อนก้อนนี้เนาะ นี่ และน้อยกว่าหรือเท่ากับตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็หกก้อนก้อนนี้ก็คูณกับหนึ่งส่วนหกคูณกับ สิบ เอ็กซ์ ลบสามแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นของก้อนก้อนนี้นะคะ ต่อไปเราก็ดำเนินการคูณกันเลยค่ะที่ทุกคน จะเห็นว่าอ่ะมาดูฝั่งซ้ายก่อน มันจะมีตัวเลขทั้งหมดสามกลุ่มที่มันคูณกันนะคะ การคูณเราก็จับคูณกันแค่ตัวที่มันคูณกันก็ได้นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เราสามารถจับคู่คูณกันได้เลย เอามาตัดทอนเลยค่ะทุกคน สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สอง หก อย่างนี้ ก็จะเหลือสองคูณสองเป็นสี่นะคะ ครูขอเขียนไว้ก่อน ก็เป็นเหลือสี่คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เรียบร้อยนะคะ ต่อไปน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าสามก้อนเหมือนกัน เอาก้อนที่หนึ่งกับก้อนที่สองนะคะ คูณกันก่อน เอาตัดทอนเลยค่ะ สอง หก หนึ่งเป็นหก หก หนึ่งเป็นหก แบบนี้นะคะ ก็จะได้หนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งไปคูณกับตัวนี้ก็หนึ่งคูณอะไรก็จะได้ตัวตัวนั้นนะคะ ก็จะเหลือ สิบ เอ็กซ์ ลบสาม แบบนี้ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ย มันอยู่เนี่ยยังเป็นเรื่องของวงเล็บอยู่ ดังนั้นเราต้องกระจายเลยค่ะทุกคน กระจายเข้าไปเลยนะคะ กระจายเข้าไปคูณนะคะ สี่คูณกับ สอง เอ็กซ์ ก็เป็น แปด เอ็กซ์ ค่ะ บวกกับ สี่คูณหนึ่ง ก็เป็น สี่ นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ เอ็กซ์ ลบสาม ต่อไปนะคะ เราก็ดำเนินการนะคะ ถามว่าย้ายแบบไหนนะคะ ในส่วนตัวของครูเองนะ ย้ายตัวแปรมาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ อ่ะ แปด เอ็กซ์ อยู่ฝั่งซ้ายแล้ว นี่ สิบ เอ็กซ์ นะคะ อ่ะ จากก้อนบวกก็ย้ายไปเป็นก้อนลบแบบนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะถนัดเอาตัวก้อนน้อยไปหาก้อนมากก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เนาะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เหลือลบสาม เราก็เขียนไว้นะคะ เพราะ สิบ เอ็กซ์ ย้ายไปละ ต่อไปนะคะ ตัวเลขบวกสี่ย้ายมาก็เป็นลบสี่นะคะทุกคน ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับลบเจ็ดค่ะ ตรงนี้ก็คือครูอยากไฮไลท์ไว้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือข้อควรระวังนะคะ ถ้าคุณต้องการจะย้ายจำนวนติดลบนะคะทุกคน จำนวนติดลบเนี่ยไปคูณหรือไปหารนะคะ ในที่นี้มันคูณกันอยู่เนาะ ดังนั้นเราต้องย้ายไปหารเนี่ย เครื่องหมายค่ะทุกคนมันจะเปลี่ยนนะคะ เราก็จะได้เป็นลบเจ็ดหารด้วยลบสองแบบนี้ ถ้าย้ายไปหารหรือย้ายไปคูณเนี่ยมันจะเปลี่ยน ในกรณีที่เป็นตัวเลขมันติดลบเนาะ ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบว่า x นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับมันหารกันก็จะได้เป็นเจ็ดส่วนสองนะคะ ทุกคนตอบแล้วเรียบร้อย ข้อนี้ถ้าตอบเต็มๆเลยก็คือคำตอบนะคะของอสมการคืออ่าจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดส่วนสองนะคะสำหรับข้อที่แปดเนาะโอเคนะคะ ต่อไปค่ะไปดูข้อที่เก้าได้เลยค่ะ